สวัสดีครับกลับมานั่นย่ำปูกับหลานน้อยครับผมพร้อมกับน้องมินตรานะครับเมื่อนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวกินเช้ากันนะครับ ตอนนี้กำลัง เฮ็ดไปแล้วนะสองอย่างสาม มานี้กำลังจะมาทอดปลาส้มครับนี่ ทอดปลาส้ม <laughs> เอ้ย เพื่อนจวดจวดเลยครับผม ส่วนพี่น้องมากินข้าวนำมื้อนี้กับบรรยากาศบ้านๆแบบอยู่แบบนี่ล่ะเนาะ เอาแบบง่ายๆคั่วกับคั่วบ้านๆนี่ล่ะใส่เตาแก๊สปิกนิกคือเก่านี่ล่ะ ยังบ่เดี๋ยวมันค่อยเป็นค่อยไปดอกเนาะอีหยังก็ได้เดี๋ยวจังไดมันก็ลงตัวนะครับ มีคนทำอาหารให้กินทุกเช้าก็ ถ่ายคลิปแนวบ่ถ่ายคลิปเนี่ยเนาะมื้อนี้ <laughs> ได้บรรยากาศ <laughs> เนี่ยครัวเฮานะครับมื้อนี้นุ่งสิ้นใส่เสื้ออิง นะครับ เฮ็ดอ่อมนะครับ เมนูอ่อมก็แล้วไปเรียบร้อยบ่ได้มาถ่ายเบิ่ง แล้วก็เมนูไอ้อีกตัวหนึงก็มาทอด ปลาทูนะครับเมื่อคืนเมื่อวานนี่ซื้อปลาทูมา ตอนนี้ก็ปลาส้มปลาต้อนนะครับส้มปลาอันปลาสวายมีปลาสวายปลาจีนนะครับซื้อมา ไปโลหนึ่งแซ่บๆมื้อวานนี่ทอดไปกินแล้วอันเปียงหนึ่ง แซ่บอยู่นะครับ อันนี้ เช้าๆเอาความ สดชื่นมาฝากนะครับสำหรับเช้าวันที่ 16 เลขออกในมื้อนี้ผู้ใดบ่สิได้เป็นอันเศรษฐีใหม่มื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ อาหารเมนูวันนี้ เป็นเมนูอ่อมเนี่ย ขากล่องต่างอยู่พุ่นเนาะมันก็เลยว่าอ่อมนะครับ อ่อมนกนะครับ <laughs> แล้วก็ ทอดปลาส้มอันนี้ปลาสวายแล้วก็ปลาทูนะครับ เอาเท่านี้ละกินง่ายๆนะครับผม กินกับข้าวเจ้านะครับจวดกันเลยนะครับ วันนี้กินกับน้องมินตาเหมือนเดิมนะครับผมมามามาพี่น้องมา กินข้าวแล้วก็จะได้ลุยงานเนาะ บ่ใครได้ถ่ายคลิปให้ทุกพี่น้องเบิ้งเนาะครับ บ่ใครได้ถ่ายคลิปบ่ใครได้ออกคลิปนะครับ แล้วแต่บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ หงออม ออมนกขอบคุณพ่อดองเด้อ โดนๆกินเทื่อนึงเนาะ ก็เมื่อวาน นี่ก็ เมื่อก่อนเนาะ มาเดี่ยวกับมาก็ใส่ เนื้อเข้าไปนะครับจวดเนื้อเลย นะครับก็กินข้าวพบกัน คลิปที่ผ่านมาเนาะพร้อมครอบครัว
ฮ้อนอีหลีถ้าฝนบ่ตกนะ ฝนเซาตกแล้วมันร้อน
แม่นฝนเซาตกแล้วก็ฮ้อน เป็นได แซ่บปะ พอกินอยู่ดีเนาะ
อีหยังแซ่บ
กินข้าว <laughs> อ้อมเป็นอ้อมบ้านๆนะครับ เสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลาส้มตอนใหญ่ๆ เดี๋ยว
พอโทรหา
โอ้พอโทรหา รับนิดหน่อยก็ได้
ฮัลโหล
วางละ พอโทรมาหา เพิ่นนั่น เพิ่น
โทรบ่ได้ขอ
โอ้เพิ่นโทรไปพุ่นบ่ได้
โทรได้แต่มันบ่มีคน
บ่มีผู้
คนรับ
โอ้
เข้าไปนี่
บ่มีคนสงสัยอัน โทรศัพท์มันจะเป็นโทรศัพท์ตู้เย็น <laughs> ส่วนมากมันจะเป็นโทรศัพท์หลังตู้เย็นแต่ติดต่อบ่ได้ หรือว่าฝนตกฟ้าลง การอยู่กินเนาะครับพี่น้อง การอยู่การกินการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตนะครับ ของแต่ละมื้อแต่ละเว้น ก็ <coughs> แตกต่างกันไปเนาะ ของแต่ละคนจะบ่คือกันของแต่ละครอบครัวจะบ่คือกันของแต่ละมื้อของคนคนเดียวกันก็บ่คือกันอีกเด้ นะครับแต่ละมื้อสิบ่คือกัน ก็คือผมเคยเว้าหลายๆคลิปแล้วก็ผมเว้าประจำก็คือ เฮาจะเฮ็ดให้มื้อนี้นะครับ เฮ็ดให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีที่สุด นะครับในช่วงที่ เฮาดำเนินชีวิตหันไปเนี่ยทำวันนี้ให้เป็นวันที่ดีที่สุดใช่ไหม เนาะ
ใช่
กว่าที่จะฮอดมื้ออื่นเฮาบ่รู้ว่ามื้ออื่นนี่มันจะมีสำหรับเฮาบ่ ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้มีลมหายใจก็ถือว่าเฮายังโชคดีเนาะครับ แต่ว่าสิโชคดีไปกว่านั้นเด้พี่น้องมื้อแลงเนี่ยเบิ่งนะมื้อนี้วันที่16เลขออกเด้ มันก็บ่แน่เด้ ในความ ที่เป็นไปได้หรือว่า สิ่งที่บ่คาดฝันมันอาจจะเป็นเกิดขึ้นได้เสมอเนาะครับ คือจังอุบัติเหตุเนี่ยบ่มีผู้ใดอยากให้มันเป็นแต่ว่ามันก็เป็นนะครับ คือจังมื้อแลงเนี่ยบ่าย 3:30เนี่ยก็บ่แน่เด้อาจกำนันแย้มอาจจะ ถูกรางวัลที่1อะเป็นเศรษฐีปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนี่ยโอ้ยมันก็บอกบ่ถูกเนาะครับ คันถูกก็ดีไปถือว่าโชคดีของเฮาเนาะถ้าบ่ถูกก็งวดหน้าเฮาก็ซื้อใหม่ <laughs> อยู่นั่นล่ะ <laughs> ความหวังเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องถูกนะ ผู้ใดเบิ่งก็ขอให้โชคๆหมานๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อ คันผู้ใดถูกก็มาบัดงานมาปั่นกำนันแย้มนำแหน่ <laughs> อร่อยครับ อ่อมฮ้อนๆ กินกับข้าวฮ้อนๆนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามที่ ชมคลิปของช่องปูกับหลานน้อยนะครับ ใน ช่วงนี้ก็ถือโอกาสฝากช่องใหม่ในเด้อ ช่อง ฮักข้ามของ นะครับ ของกำนันแย้มนี่ล่ะเป็นช่องเพลงเด้อ ที่เป็นช่องเพลงเสียดเพลง
คนนี้น่ะบ่สร้างเว้าหยังมีแต่สร้างกิน
อันนี้เพิ่นบ่ให้ <laughs> บ่สั่งเว้าแต่ว่าให้ร้องเพลงก็พอได้อยู่ เพิ่นมักร้องเพลงนะครับเพิ่นมักร้องเพลงเพิ่นบ่เป็นนักร้องดอก ที่จริงเพลงที่ให้เพิ่นร้องน่ะ สิเป็นผู้อื่นเด้ สิเป็นผู้อื่นที่สิมาร้อง แล้วบัดนี้ก็เลยเห็นเพิ่นน่ะก็เลยบอกว่าเอ้าลองท่อง ลองร้องเบิ่งดูลองซ้อมร้องเบิ่งดูว่าซั่น ซ้อมไปซ้อมมา มันได้ความธรรมชาติได้ความ ดิบๆของ เสียงนะครับได้ความดิบๆได้ความเป็นธรรมชาติก็เลยว่าเอานี่ล่ะ ก็ถือว่ามันเป็นสไตล์ของเฮาเนาะ ก็พอได้สื่อสารสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผมก็ฝากติดตามกันแหน่เพลงอกหักจาก ลาวนะครับ กำนันแย้มก็แต่งด้วยป่ะนี่แต่งแก่เลย ร้องแก่ทันทีเลยพบรักสาวลาวว่าซั่น เรื่องเล่าก็คือมันก็แก้กันในเพลงหั่นล่ะ แล้วก็ต่อไปต่อมานะครับก็มาร้อง cover เพิ่นก็ว่าอิหยังเพลงอันอิหยังกันนะอันเฒ่าแพ้ทางบ่าวเฒ่านะครับ ผมก็เต็กเข้าไปเลยมันน่ะ มักสาวซ้ำหน่อยว่าซั่นเด้ ลงละ4เพลงครับพี่น้องฝากให้เบิ่งให้แน่เด้อกดติดตามให้แน่ เบิ่งให้มัน ผ่านรายการต่างรายได้เร็วๆแน่เด้อ ช่วยกดกระดิ่งกดหยังก็ติดตามกันนะครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาสู่พี่น้องเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่องนี้ก็สิบ่ป๋านะครับเป็นการใช้ชีวิตในครอบครัวในช่วงชีวิตในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับก็ จะพยายามเอามาถ่ายทอดสู่พี่น้องเบิ่งในการใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ปู่กับหลานน้อยหลานน้อยก็อยู่ในห้องนี้ละตอนเนี้ยนะครับใหญ่นะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงไป จากเด็กน้อยกับวัยพึ่งก็มากลายเป็นวัยพบตอนนี้มีเพื่อนมาตัว ลูกไอ้ ขายมักตาลน่ะมานอนน้ำกันอยู่นี่ตลอดเลยมาแซ่อยู่นี่เลยบ่เมื่อฮอดบ้าน ครับ พ่อก็จ้อแจ้จ้อแจ้นะครับก็เลี้ยงเกียร์กันไปนี่ละ บ่ได้ยากดอก อ่ะ มีแต่เว้าเด้บ่กินเนี่ยเดี๋ยวเช้าเว้าก็สิกินเนาะเอาสำหรับมื้อนี้
คนสิเว้าก็เว้า คนสิกินก็กินไปเรื่อย
มีหยังเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่บ่ น้องมาจากไสก่อนนะบ้านอยู่ไสก่อน บ้าน
มาจาก ไชยะ
ไชยะ
ประเทศลาว
ไชยะไชยะนี่เป็นทาง ภาคเหนือของลาวดิเนาะ
แม่น
เป็น ชนเผ่าหนึ่งเนาะของนั้น ที่มีเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของในการใช้ภาษาเนาะ ในการ
ใช้ภาษาจีน
ใช้ภาษาจีนแต่ว่าบ่แม่นจีนเต็มที่เห็นบ่
บ่ภาษาจีน
บ่ เป็นภาษากึ่งภาษาจีนนะครับเป็นเชื้อจีนเชื้อแซ่นะครับเป็นทั้งผลนามสกุลเขาเจ้าจะแซ่เบิดนะครับ แซ่นั่นแซ่นี่อันนี้แซ่เตินนะครับแซ่เตินตามอยู่ในเพลงนั่นแหละนะครับผม มาพบกันโดยบังเอิญนะครับก็บ่แม่นว่า ม่อนบังเอิญหรอกก็มีสิ่งที่พามาอยู่นั่นล่ะนะครับก็มาพบมาเจอกันนะก็จังค่อยได้มานั่งเฮียงกันอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เบิ่งตอนต่อไปนะ การดำเนินชีวิตมันจะเป็นแบบใด
โอ้ยยาก
ผิดหวังสมหวังหรือว่าไปได้สวยหรือว่าไปได้แบบใดนี่ หัวซักหัวขวมยังก็ว่ากันไปนะครับแต่ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วก็จะดำเนินชีวิตให้มันดีที่สุดนะครับสำหรับในช่วง วันเวลาที่ มีอยู่ที่เฮาเกิดขึ้นมาที่เฮาตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจนี่แหละเพราะว่าไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีสำหรับเราหรือบ่นะครับ กับความเป็นความตายก็บ่ได้สำคัญว่า ต้องเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วตายก่อนนะครับ คนหนุ่มคนแน่นก็ มันก็บ่แน่นะครับ <laughs> คือบ่แน่ในชีวิตว่าเมื่อเกิดเฮารู้แต่ว่าเมื่อตายเฮาบ่รู้แต่ก่อนที่จะตายเราทำวันนี้ให้มันดีที่สุดซะก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆอีกขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยจะมาเจอกันผมแล้วก็น้องมินตาขอกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สบายัดี
บ